เรื่องเล่าจาก isoon วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของมานูเอล อูการ์เต้เด็กหนุ่มจากซิอูดัดเดลาคอสตาประเทศอุรุกวัยนะครับซึ่งอูการ์เต้คนนี้เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนไปด้วยจิตวิญญาณความเป็นนักสู้มาตั้งแต่ยังเด็กๆโดยที่เรื่องการวิเคราะห์สไตล์การเล่นหรือว่าประวัติของเขาบางส่วนเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปกันไปแล้วนะครับทั้งช่องเราแล้วก็ช่องอื่นเดี๋ยววันนี้นะครับเรื่องเล่าจาก isoon จะพาไปรู้จักมานูเอล อูการ์เต้ในแง่มุมแบบเจาะลึกเลยนะครับที่มาที่ไปของความเป็นนักสู้ของเขา background ของเขาแล้วก็อะไรที่หล่อหลอมให้อูการ์เต้เป็นแบบนี้นะครับอูการ์เต้นะครับเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2001 นะครับในเมืองมอนเตเดริโอประเทศอุรุกวัยเขาได้เริ่มเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลในฐานะเด็กหนุ่มที่มีความฝันโดยเริ่มต้นพัฒนาตัวเองที่สโมสรท้องถิ่นซิตี้พาร์คนะครับก่อนย้ายไปที่เฟนิกซ์เปิดตัวการเล่นอาชีพด้วยวัยเพียง 15 ปี 233 วันและกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ที่ได้เล่นฟุตบอลระดับอาชีพในอุรุกวัยซึ่งทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้เขายังก้าวกระโดดขึ้นมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับความสำเร็จของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับอูการ์เต้ย้ายไปเล่นในโปรตุเกสตอนอายุ 19 ปีและกลายเป็นกองกลางตัวหลักให้กับทีมฟามาริซาวอย่างรวดเร็วซึ่งเปลี่ยนแปลงฟามาริซาวนะครับจากทีมที่อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นมาสู่การต่อสู้เพื่อพื้นที่ยุโรปอูการ์เต้อยู่ค้าแข่งกับฟามาริซาวได้แค่ 7 เดือนครับก็ย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 โดยที่อูการ์เต้ได้โอกาสเริ่มต้นเดบิวต์ลงสนามแทนเจาปาลินยาที่ได้รับบาดเจ็บและหลังจากการจากไปของปาลินยาและมาเทียนูเนสนะครับอูการ์เต้ก็ได้กลายเป็นคนสำคัญในแดนกลางในทีมของรูเบนอโมริมและได้สร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในลีกโปรตุเกสเวลานั้นแถมในระดับยุโรปเนี่ยอูการ์เต้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับโดยที่เขาสามารถเข้าแท็กเกิลได้ถึง 12 ครั้งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเกมเดียวซึ่งสถิติดังกล่าวก็โดดเด่นจนไปเตะตาปารีสแซงต์แชร์กแมงให้มาล่าลายเซ็นของเขาไปร่วมทัพได้สำเร็จและต่อมานะครับเขาก็ได้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดซึ่งช่วงเวลานี้นะครับคือช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักจิตวิญญาณนักสู้ของอูการ์เต้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมามี Fighting Spirit อย่างที่ควรจะเป็นก็ได้แต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวทั้งในและนอกสนามของมานูเอล อูการ์เต้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตช่วงวัยเด็กครอบครัว background ภูมิหลังแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่เรื่องส่วนตัวนะครับซึ่งถือว่าครบจบทุกเรื่องเลยก็ว่าได้แน่นอนครับว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจุดเด่นของมิดฟิลด์ตัวรับชาวอุรุกวัยรายนี้ก็คือการเข้าแท็กเกิลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยที่สื่ออุรุกวัยมักจะเรียกเขาว่าเป็น monster นะครับหรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดในเกมรับที่ไม่เกรงกลัวและพร้อมที่จะเอาขาทั้งสองข้างของเขาเข้าแลกในการเข้าปะทะเพื่อแย่งบอลมาให้ได้หรือเรียกง่ายๆก็คืออูการ์เต้ เป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดันกัดไม่ปล่อย และการที่เขาขับเคลื่อนด้วยสปิริตความเป็นนักสู้เหมือนดีแคนไลส์นะครับทำให้เหล่าแฟนๆว่านี่แหละคือนักเตะที่มี character สำคัญที่จะมาปลุกชีพแมนยูไนเต็ดได้ เริ่มแรกเลยนะครับเราจะต้องมารู้จักอูการ์เต้ในวัยเด็กก่อนนะครับโดยที่ชื่อเต็มของเขาก็คือมานูเอล อูการ์เต้ ริเบโรนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่ามานูเขามีพี่ชายหนึ่งคนนะครับชื่อว่าเออร์นี่อูการ์เต้ส่วนพ่อแม่ของเขาแม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในสาธารณะนะครับแต่ว่าพวกเขาก็คือคนสำคัญที่คอยวางรากฐานความสำเร็จของตัวลูกชายอย่างมานูอูการ์เต้ในช่วงเวลาการเติบโตของเขานะครับมานูเอลอูการ์เต้นั้นใช้ชีวิตในวัยเด็กของเขาที่ซิอูดัดเดลาคอสตาซึ่งอยู่ในมอนเตเดวิโอนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของอุรุกวัยโดยที่อูการ์เต้มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงวัยเด็กของเขานะครับที่ลากอมาในย่านซิอูดัดเดลาคอสตานะครับกับครอบครัวของเขาและเขาก็เติบโตที่นั่นมาพร้อมกับพี่ชายของเขาอย่างเออร์นี่อูการ์เต้นะครับซึ่งทั้งสองมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและสนิทสนมกันมากนะครับโดยที่ทั้งสองมักจะพูดกันเสมอว่าความสำเร็จของน้องก็เหมือนความสำเร็จของพี่และความสำเร็จของพี่ก็เป็นเหมือนความสำเร็จของน้องในช่วงเวลาแรกเริ่มในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของอูการ์เต้นะครับรู้ไหมครับว่ามานูเอล อูการ์เต้เนี่ยช่วงที่เริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เล่นในตำแหน่งกองกลางมาตั้งแต่แรกนะครับโดยช่วงเริ่มแรกเนี่ยอูการ์เต้ได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรท้องถิ่นนะครับซิตี้พาร์คในย่านซิวดัดเดลาคอสตานะครับซึ่งอยู่ใกล้กับลากอมาที่ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ณตอนนั้นนะครับอูการ์เต้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของรุ่นเดียวกันเลยนะครับและในระหว่างช่วงที่เขาฝึกฝนทักษะตัวเองอยู่ในฐานะศูนย์หน้าตัวเป้าเขาก็ถูกแมวมองรายหนึ่งทาบทามจนได้นะครับจนได้มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมสโมสร CA Phoenix ซึ่งถือว่าเป็นสโมสรชั้นนำในเมืองมอนเตเดวิโอนะครับและนักเตะวัยหนุ่มรายนี้ก็ได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพฟุตบอลที่เขาใฝ่ฝันตอนนั้นนะครับอูการ์เต้นั้นถูกขนานนามกันว่าเป็น Jack of all trade หรือนักเตะที่มีความสารพัดรอบด้านนะครับเพราะว่าตอนแรกเขาเล่นเป็นศูนย์หน้าก่อนที่จะถูกจับเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งกองกลาง box to box นะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณสมบัติความเป็นผู้นำโดยที่เขาได้เติบโตมากับ Academy ของเฟนิกซ์และถูกดันขึ้นไปติดทีมชุดใหญ่ของทีมในวัยเพียง 15 ปีเท่านั้นนะครับและก็กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ที่ได้เล่นฟุตบอลระดับอาชีพในอุรุกวัยนะครับและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ย้ายมาเล่นในยุโรปเมื่ออายุได้ 20 ปี ซึ่งอูการ์เต้ก็ได้นึกถึงจุดเริ่มต้นในเส้นทางอาชีพนะครับโดยที่อูการ์เต้บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาโดยตลอดตั้งแต่ที่ผมยังเป็นเด็กซึ่งเป็นความฝันที่เด็กๆทุกคนเฝ้าถวิลหาเมื่อได้เริ่มสัมผัสลูกบอลและในวันนี้ในตอนที่ผมอายุ 20 การที่ผมได้มาเล่นในยุโรปก็ถือว่าผมได้สัมผัสท้องฟ้าด้วยมือของผมเองแล้วโดยในช่วง 2-3 ปีนะครับหลังจากที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพอดีตศูนย์หน้ารายนี้ก็ได้สัมผัสประสบการณ์และความสำเร็จในระดับทีมชาติเป็นครั้งแรกโดยที่อูการ์เต้ถูกเลือกติดทีมชาติให้เป็น 23 คนสุดท้ายนะครับไปลุยศึกโคปาอเมริกาชุด U23 นะครับซึ่งก็เป็นการปีโอลิมปิกไปด้วยนะครับและด้วยความสามารถอันโดดเด่นของอูการ์เต้นะครับเขาก็ช่วยให้ทีมชาติอุรุกวัยคว้าอันดับ 3 มาครองได้ในทัวร์นาเมนต์นั้นและในระดับสโมสรเขาเองก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของเฟนิกซ์ด้วยนะครับภายใต้การคุมทีมของฮวนรามอนคาราสโก และเชื่อกันไหมครับว่าดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมตั้งแต่อายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น และจากการที่เขาได้เป็นกัปตันทีมแต่อายุยังน้อยพร้อมกับมีพรสวรรค์ที่ล้นหลามทำให้ทุกคนเห็นได้ชัดเจนว่าสตาร์รายนี้ต้องมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมรอเขาอยู่อย่างแน่นอน ความเป็นนักสู้ของอูการ์เต้นั้นได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวของเขานะครับโดยที่ครอบครัวชาวอุรุกวัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับ DNA นักสู้ อุรุกวัยเป็นประเทศในอเมริกาใต้ที่ขับเคลื่อนไปด้วยจิตวิญญาณความเป็นนักสู้ที่พร้อมจะทุ่มเททุกหยดเลือดและชีวิตเพื่อชัยชนะ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบกับโลกฟุตบอลได้ว่านักเตะชาวอุรุกวัยนั้นมีเลือดนักสู้ที่พร้อมจะตายเพื่อประเทศชาติ ซึ่งรู้จักกันในฉายาการ่าเชรัว ซึ่งแปลว่ากรงเล็บของแชรัวนะครับซึ่งก็ตรงกับฉายาของทีมชาติอุรุกวัย แต่ว่าบ้านเราเนี่ยไปแปลคำนี้ว่าจอมโหดนะครับซึ่งก็เลยติดปากกันว่าจอมโหดอุรุกวัย ซึ่งฉายานี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งความดุดันและความเป็นนักสู้นะครับยกตัวอย่างเช่นหลุยส์ซัวเรสนะครับที่ยอมพลีชีพทำแฮนด์บอลในเกมฟุตบอลโลกปี 2010 นะครับที่ทำให้ทีมไม่เสียประตู แล้วก็สุดท้ายก็สามารถเอาชนะทีมชาติกาหน้าไปได้ในการดวลจุดโทษเข้ารอบต่อไปนะครับพอได้รู้ถึงปูมหลังประวัติศาสตร์ของประเทศบ้านเกิดของเขาแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมอูการ์เต้ถึงได้เข้าบอลได้หนักแน่นและดุดันถึงลูกถึงคนโดยที่ไม่ห่วงแข้งขาของตัวเองเลย และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของอูการ์เต้นะครับในการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกาชุดU23นะครับซึ่งเป็นปีโอลิมปิกทำให้เขาเป็นที่หมายปองจากสโมสรต่างๆในโปรตุเกสและสุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีม FC ฟามาริซาวในลีกโปรตุเกสนะครับด้วยสัญญา 5 ปีด้วยกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เขาก้าวเท้าย้ายออกจากสโมสรที่ปลุกปั้นและบันดาลความสำเร็จให้แก่เขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโดยที่อูการ์เต้ได้บอกลาเฟนิกซ์สโมสรบ้านเกิดของเขาอย่างสุดซึ้งว่ามันถึงเวลาแล้วสินะที่ผมต้องบอกลาสโมสรที่อบอุ่นแห่งนี้สโมสรที่คอยบ่มเพาะและทำให้ผมเติบโตขึ้นจากเด็กหนุ่มเป็นชายโตเต็มวัยที่พร้อมจะก้าวหน้า ช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ เป็นช่วงเวลาที่ผมได้เติบโตและเติมเต็มความฝันและใช้ชีวิตในช่วงเวลาอันสวยงาม อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาที่ผมได้พบกับผู้คนมากมาย ที่ช่วยให้ผมได้เติบโตขึ้น และพัฒนาฝีเท้าของผมทั้งในฐานะผู้เล่น และในฐานะบุคคล ทุกคนที่นี่ช่วยผมพัฒนาทั้งในและนอกสนาม วันนี้ผมจำเป็นต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง โดยที่ผมมีเป้าหมายที่จะเติบโตก้าวหน้าต่อไป และแสวงหาหนทางที่จะทำให้อาชีพของผมนั้นไปได้ไกลกว่าจุดๆเดิมในทุกๆวันให้ได้ อูการ์เต้นั้นอยู่กับฟามาริซาวได้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับก่อนที่จะมีหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสอย่าง Sporting Lisbon จะเข้ามาแล้วก็คว้าตัวเขาไปร่วมทีม แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับก็คือเพราะเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลที่เขาอยู่กับฟามาริซาวในโปรตุเกสนะครับสโมสรชั้นนำหลายต่อหลายทีมต่างพากันเข้ามาลุมจีบเขานะครับก่อนที่เขาจะถูกขายไปให้กับ Sporting Lisbon ในที่สุด โดยในฤดูกาล 2021-2022 อูการ์เต้และปาโบซาราเบียกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยที่สโมสรนี้เลือกที่จะเซ็นเขาเพราะว่าตอนนั้นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับได้เสียนักเตะสตาร์ของทีมไปหลายคนนะครับยกตัวอย่างเช่นนูโน่เมนเดสที่ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงและในตอนนั้นเองครับอูการ์เต้ก็ได้ขึ้นมาแย่งตำแหน่งกองกลางตัวรับตัวจริงของทีมกับเจ้าปาลินยาอย่างดุเดือดโดยที่สปอร์ติ้งนั้นมีสตาร์ดาวรุ่งพรสวรรค์มากมายนะครับอย่างเช่นเปโดปอโลมาเทียสนูเนสกอนซาโลพราตาและเปโดกอนซาเวสและหลังจากที่เจ้าปาลินยาได้ย้ายไปฟูแล่มนะครับอูการ์เต้ก็ขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงของตัวเองกับทีมได้สำเร็จนะครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือประตูแรกของเขากับสปอร์ติ้งนะครับดันเป็นการใช้กฎการยิงประตูทีมเก่ายิงใส่สโมสร FC ฟามาริซาวอีกด้วยซึ่งจุดประสงค์ของ Sporting Lisbon นะครับในตอนแรกเนี่ยกะจะเซ็นอูการ์เต้มาเพื่อเป็น backup ให้กับเจ้าปารินยาเท่านั้นนะครับแต่กลายเป็นว่าเขากลับพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยผลงานอันน่าประทับใจจนสามารถทดแทนการขาดหายไปของเจ้าปารินยาได้อย่างไม่เคอะเขินอีกทั้งนะครับอูการ์เต้ยังได้รับความไว้วางใจจากรูเบนอโมริมแล้วก็ช่วยทีมให้คว้าแชมป์ลีกคัพของโปรตุเกสอย่างทาก้าดาลิก้าประจำฤดูกาล 2021-2022 มาได้สำเร็จและเขายังได้รับรางวัล Breakthrough Player of the Year นะครับหรือว่ารางวัลดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปีประจำปี 2022 ของสโมสรอีกด้วยนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเขายังต่อยอดฟอร์มมันยอดเยี่ยมร้อนแรงต่อเนื่องในฤดูกาล 2022-2023 นะครับโดยที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นเขาสามารถเข้าสกัดไปถึง 34 ครั้งนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนการเข้าแท็กเกิลสำเร็จที่มากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 เลยนะครับโดยเฉพาะเกมที่พบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเขาสามารถเข้าแท็กเกิลสำเร็จถึง 12 ครั้งนะครับซึ่งเป็นการทำแท็กเกิลได้มากที่สุดในเกมเดียวอีกด้วยนะในรอบแบ่งกลุ่มและด้วยฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของเขานะครับทำให้มันไปเตะตาหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของยูเลียนนาเกลมันที่คุมบาเยิร์นมิวนิกนะครับในตอนนั้นเนี่ยทีมยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมทีมนี้ก็ได้ตั้งสเปคในการเสริมทัพตำแหน่งกองกลางคนใหม่เข้ามาในทีมแล้วก็เล็งไปที่มานูเอล อูการ์เต้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคู่แข่งตัวฉกาจของเปแอสเชก็คือเชลซีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเดินดีลกับอูการ์เต้ไปได้ไกลกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงมากนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์โปรตุเกสอย่างเรคคอร์ดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าอูการ์เต้เนี่ยได้เลือกแล้วว่าเขาอยากย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโดยที่ดีลนี้เปแอสเชได้ทุ่มเงินฉีกสัญญาของเขาในราคา 60 ล้านยูโรด้วยกันและในฤดูกาลนั้นนะครับอูการ์เต้ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับลูก้าแอกนองเดสลีคังอินมาโคอาเซนซิโอและฮูโกเอกิติเก้นะครับโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยเขาถูกตั้งความหวังว่าจะเป็นแกนหลักในแดนกลางของเปแอสเชเลยทีเดียวโดยในฤดูกาลที่ผ่านมากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมานูเอล อูการ์เต้เนี่ยมีสถิติการเข้าปะทะได้ถึง 98 ครั้งนะครับซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในลีกเอิงและที่น่าทึ่งไปมากกว่านั้นนะครับก็คือสถิตินี้เกิดขึ้นจากการที่เขาลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ 21 จาก 34 นัดเท่านั้นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโดยที่ทีมแชมป์ลีกเอิงทีมนี้มีสถิติการครองบอลเฉลี่ยถึง 66%ซึ่งทำให้เห็นถึงความสามารถในการแย่งบอลอันน่าทึ่งของอูการ์เต้นะครับและตัวเลขการเข้าปะทะจริงๆแล้วเมื่อย้อนกลับไปฤดูกาลสุดท้ายที่เขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมันยังสูงมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งมานูเอล อูการ์เต้ทำ tackle ได้ถึง 121 ครั้งจาก 31 นัดนะครับซึ่งเป็นจำนวนครั้งที่มากที่สุดในบรรดานักเตะทั้งหมดในลีกโปรตุเกสฤดูกาลนั้นในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีเพียงผู้เล่นคนเดียวเท่านั้นใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ทำ tackle เฉลี่ยต่อ 90 นาทีได้มากกว่าอูการ์เต้นะครับและคนคนนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับนั่นก็คือเจ้าปาลินยาคนที่อูการ์เต้ขึ้นมาทดแทนที่สปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าการเล่นเกมรับของอูการ์เต้เนี่ยได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับหรือพูดง่ายๆว่ามันคือเครื่องหมายการค้าของอูการ์เต้เลยนะครับโดยที่ฮวนรามอนคาราสโกโค้ชจากเฟนิกซ์ทีมบ้านเกิดที่เคยปลุกปั้นอูการ์เต้ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามานูเอล อูการ์เต้เนี่ยเขาเล่นเหมือนมีปอดอยู่7ปอดและเขาไม่เคยที่จะหยุดวิ่งเลยแถมหลุยส์เอลิเก้กุนซือเปเช่คนปัจจุบันยังเสริมอีกนะครับว่าอูการ์เต้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถพิเศษในการขโมยแย่งบอลและลูกาแองนองเดสนะครับเพื่อนร่วมทีมที่เคยคว้าแชมป์โลกชุดเดียวกับเอ็งโกโลกองเต้ที่หลายสื่อเอาไปเปรียบเทียบว่าอูการ์เต้เนี่ยคือกองเต้แห่งอุรุกวัยก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเห็นอูการ์เต้เล่นเนี่ยผมนึกถึงเอ็นโกโลกองเต้เลยแหละฮวนรามอนการาสโกยังกล่าวเสริมนะครับว่าเขาสามารถครองเกมได้มากกว่าครึ่งสนามถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกองกลางตัวรับแต่อูการ์เต้ก็รั้งอันดับ2ในลีกเอิงนะครับในเรื่องของการแย่งบอลมาครองในบริเวณพื้นที่สุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นสถิติที่เน้นย้ำให้เห็นนะครับถึงแนวทางการเล่นเกมรับที่ดุดันและเอาจริงเอาจังของเขาแต่ว่านะครับเส้นทางของเขาที่เปเช่ก็ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ด้วยสไตล์การเล่นของอูการ์เต้กับปรัชญาการเล่นฟุตบอลของลุยส์เอลิเก้นะครับไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นักนะครับทำให้เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของลุยส์เอลิเก้ลุยส์เอลิเก้นะครับเป็นโค้ชชาวสเปนผู้เคยร่วมงานกับกองกลางตัวรับระดับเซคิโอบุสเกตและโรดี้ที่ขึ้นชื่ออย่างดีนะครับในเรื่องของสไตล์ฟุตบอลที่เน้นการครองบอลสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจากกองกลางของตัวเองเนี่ยคือเขาต้องการให้กองกลางของเขาเนี่ยรู้สึกสบายใจในการรับบอลและส่งบอลภายใต้ความกดดันสไตล์การจ่ายบอลแบบอนุรักษ์นิยมของอูการ์เต้เนี่ยทำให้เขาไม่เหมาะกับแนวทางของลุยส์เอลิเก้นะครับโดยที่อูการ์เต้เนี่ยจ่ายบอลแบบ progressive โดยเฉลี่ย 4.1 ครั้งนะครับและจ่ายบอล key pass 0.7 ครั้งต่อ 90 นาทีในลีกเอิงซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของลีกนะครับสำหรับกองกลางโดยที่กองกลางโดยเฉลี่ยของลีกเอิงเนี่ยจะจ่ายบอล progressive pass ที่ 5.4 ครั้งนะครับและจ่ายบอล key pass ที่ 1.2 ครั้งตามลำดับนอกจากนี้นะครับวิธีการที่อูการ์เต้จ้องบอลและพุ่งเข้าไปพยายามแย่งบอลโดยตลอดเนี่ยก็ทำให้ลุยส์เอลิเก้ไม่ค่อยชอบนะครับลุยส์เอลิเก้เนี่ยมองว่าการที่พยายามวิ่งเข้าใส่บอลตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันจะทำให้โดนดึงออกจากตำแหน่งซึ่งสร้างความยากลำบากให้กับผู้จัดการทีมที่เน้นในรายละเอียดอย่างลุยส์เอลิเก้ต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับเอลิเก้เคยบอกว่านะครับนักเตะทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้มานูเอล อูการ์เต้ก็เช่นกันที่ผ่านมาผมเห็นเขาเล่นได้ดีเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมโดยหลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการกีฬาของเราและเป็นผู้เล่นที่มีโอกาสพัฒนาได้อีกมากนะครับในการก้าวไปข้างหน้าเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่มี character ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเราและความต่อเนื่องที่เราต้องการเล่นตามตำแหน่งของเราเขาคือหนึ่งในเซอร์ไพรส์ของผมช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่ ฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลงนะครับหลังความพ่ายแพ้ของเปเชต่อเอซีมิลาน2-1 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแสดงให้เห็นถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างแนวทางการเล่นฟุตบอลสไตล์บู๊ล้างผลาญของอูการ์เต้กับความปรารถนาของเอริเก้ในเรื่องของวินัยในตำแหน่งและการจ่ายบอลขึ้นหน้าและการครอบครองบอลอูการ์เต้ถูกใช้งานในฐานะมิดฟิลด์ตัวที่ยืนอยู่ต่ำสุดนะครับตามหลังวิตินยาและวาเรนซาเอเมรีโดยที่เกมนั้นนะครับอูการ์เต้เนี่ยถูกเล่นงานโดยรูเบนลอฟตัสชีกและนักเตะคนอื่นๆของเอซีมิลานนะครับในการจ่ายบอล 1-2 เพื่อลากอูการ์เต้ออกจากตำแหน่งนะครับและโจมตีในพื้นที่ว่างเมื่ออูการ์เต้เข้าไปไล่บอลนะครับโดยเกมนั้นเนี่ยอูการ์เต้ชนะการดวลเพียงแค่3ครั้งจากการดวล15 ครั้งนะครับและถูกจ้องจะเล่นงานจากกองกลางของเอซีมิลานและเตโอเอนังเดสนะครับในที่สุดเขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกและให้ฟาเบียงลุยส์ลงมาแทนนะครับและหลังจากเกมนั้นนะครับลุยส์เอริเก้ก็ไม่เลือกใช้มานูเอล อูการ์เต้เป็นตัวจริงอีกเลยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยที่ใช้วิตินยาวาเลนซาเอเมรี่และฟาเบียงลุยนะครับในทุกเกมรอบน็อกเอาท์ที่ทีมเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศถึงแม้ว่าฟอร์มในสนามของเขาจะถูกยกย่องว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับเอ็นโกโลกองเต้ที่ดุดันและการไล่ล่าเข้าปะทะบอลดุจหมาป่านะครับแต่อย่างไรก็ตามชีวิตนอกสนามของเขากลับเป็นเหมือนลูกแกะเขาเป็นคนที่ชอบความเงียบสงบเรียบง่ายนะครับเขามักจะชอบใช้ชีวิตที่ง่ายๆสงบชิลๆที่บ้านพักของเขาที่กรุงปารีสและไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่ของเขาคือการที่เขาชื่นชอบที่จะใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและสถานที่ที่เขาชอบมากที่สุดที่ทำให้เขารู้สึกสงบผ่อนคลายอูการ์เต้นั้นเป็นคนสมถะนะครับและถ้าถามว่านักเตะรายนี้มีรถหรูเป็นของตัวเองไหมคำตอบก็คือไม่นะครับน่าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับที่นักเตะที่มีค่าเหนื่อยราวๆ6ล้านยูโรต่อปีในสมัยที่อยู่กับเปเชนั้นไม่มีรถสปอร์ตหรูขับเหมือนกับนักเตะคนอื่นโดยอูการ์เต้ไม่มีรสนิยมในการสะสมรถสปอร์ตหรูหรานะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเขาไม่เคยโพสต์รูปรถสปอร์ตต่างๆในโซเชียลมีเดียของเขาเลยแถมบางทียังมีคนเห็นว่าเขานั่งแท็กซี่อีกด้วยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายไม่โอ้อวดฟุ่มเฟือยของเขาแถมตัวเขายังโชคดีมากนะครับที่มีครอบครัวที่แน่นแฟ้นและอบอุ่นเสมอมาพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแม่ที่คอยเป็นแสงนำทางและคอยให้กำลังใจเป็นคนสำคัญของเขาและก็ยังมีพี่ชายที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับโดยในช่วงเบรกทุกๆครั้งนะอูการ์เต้ก็มักจะบินกลับไปที่บ้านเกิดของเขาอยู่เป็นประจำจากที่ได้ฟังมาทั้งหมดเป็นไงบ้างครับมานูเอล อูการ์เต้นักเตะที่ดุดันในสนามลงสนามเนี่ยการแย่งบอลเหมือนการทำสงครามนะครับแต่ว่านอกสนามเนี่ยกลับเป็นนักเตะที่สมถะเรียบง่ายไม่โออาฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็มีวินัยตอนนี้สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าความเป็นนักสู้ของอูการ์เต้เนี่ยจะเข้ามาช่วยกอบกู้แมนยูไนเต็ดได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ